ตามได้ แต่ถ้าเป็นขาไม้วัดดวงสว่าง อยู่ตรงไหนมันก็ต้องอยู่ตรงนั้น เพราะมันไม่มี เพราะตามไปไหนก็ไป ไปได้ไหม เพราะตามไปไหนก็ไปได้ อ้าว ทั้งหมด สาด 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 สว่าง สว่าง พนมมือไม่มีเสียง สาด สาด สว่าง อ้าว ดูนะ ทั้งหมดว่าตาม ศีล ศีลเปรียบเสมือนบ้านของมนุษย์ ศีล ศีล ข้อ ข้อศอกนี่ ข้อศอก ข้อที่ 1 ห้ามฆ่าสัตว์ แอะ แอะ ศีล ศีล ข้อที่ 1 ห้ามฆ่าสัตว์ แอะ ศีล ศีล ข้อที่ 2 2 ห้ามลักทรัพย์ ทำให้ออกมาถือไมค์แทนเจ้าคุณ ศีล ศีล ข้อที่ 3 3 3 ห้ามมีกิ๊ก ศีล ข้อที่ 4 ห้ามพูดปด ศีล ศีล ข้อที่ 5 ห้ามดื่มเหล้า ดื่มเหล้าเสร็จมันจะเมา เมาแล้วมันจะอ้วก เออ หาคนมาถือไมค์แทนเจ้าคุณ